Rua ดาวซัลโว yog Tshaiv Tsuv xeem Hawj, koj rau saum no na. มอบ rua ดาวซัลโว ob รางวัล puav leej koj li puas yog? Yog li ntawd, nws มอบรางวัล ดาวซัลโว hab ทีมยอดเยี่ยม no, peb มอบรางวัล ดาวซัลโว ua ntej, tus kws ntaus ncaj tshaj plaws hab ntws qhuav ncaws leb nplaum kam hlo yog Yav Xeem Vaj. Yav Xeem Vaj koj puas hnov? Yav Xeem Vaj no, ดาวซัลโว txhais tau lawm koj yuav tsum yuav npawv ntau kam hlo ne. Txhais txhais suab, has me tsis poob yus. Thov sub muaj tis rua tus tswv nyaj hab tus kws ntaus zoo tshaj plaws. Ntxwv Moog paab kws puab นักกีฬา lub qhaav ทีมยอดเยี่ยม yog paab นักกีฬา tim lub zos Meb Thom. Thov kom mej dlaus rua saub no saib. Dlaus saub no. Ua koj มอบ taag koj has ob peb lu lus seb, ua caag koj yuav muab rua mej thum hab muab rua tuam lauj kaub los yog ntxuav yag, koj tsis has seb, kuv paub peb cov rua koj seb. Qhov kws koj muab rua ntxuav yag laib เป็นดาวซัลโว hab koj muab rua mej thum, koj tub kev xaav. Koj yuav แสดงความคิดเห็น tsev. Txhob has ntau has has mas ua. Tab sis koj muab nyaj tes zoo tshaj plaws na. Zoo heev. Ntxwv Moog thov เชิญ cov ผู้ใหญ่ผู้ช่วย กำนัน
Hmoob Vaj os.
นะครับ นะครับ โอกาสนี้นะครับ ก็ขอกราบสวัสดีนะครับ อดีตครับ ท่านนายอำเภอแม่แจ่มครับ ท่านนายอำเภอบุญลือ สมัยนั้นนะครับ ผมก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านให้ผู้อยู่ลุงฤทธิ์ครับ จากนั้นนะครับก็เป็นผู้ใหญ่มนตรีนะครับ จากนั้นนะครับท่านก็ไปอยู่ที่กรมนะครับ กรมการปกครองนะครับ ที่กรุงเทพ จากนั้นก็เป็นผู้รองผู้ว่าแม่ฮ่องสอนครับ ผมดีใจนะครับ ลูกพี่ใหญ่ครับกลับมานะครับ แล้วก็เป็นผู้ที่ทำให้ปางอุ๋งนั้นสามารถนะครับแยกหมู่บ้านได้เป็นสองหมู่บ้านครับ ถ้าไม่มีครับ นะครับดังนั้นนะครับในฐานะที่ผมเป็นตัวแทน ของพี่น้องประชาชนครับคณะกรรมการจัดงานนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับท่านบุญลือครับที่ได้เสียสละเวลามาเยี่ยมมาชมมาแวะให้กำลังใจคณะกรรมการและก็พี่น้องประชาชนทั้งหมดในบ้านปางอุ๋งครับโอกาสต่อไปขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านรองผู้ว่าราชการและก็ผู้ใหญ่บ้านทุกๆท่านนะครับ ได้ขึ้นบนเวทีนะครับเพราะว่าปีหน้าเราจะมอบนะครับ เวทีหรือว่าเราจะมอบนะครับการเป็นเจ้าภาพให้แก่หมู่บ้านต่อไปนะครับหมู่บ้านที่จะเป็นเจ้าภาพต่อจากปางอุ๋งนะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับผู้ใหญ่ทุกๆท่านครับขอกราบเรียนเชิญนะครับ ขอกราบเรียนเชิญนะครับ ท่านบุญลือนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านผู้หลวงสุทัศน์ผู้ใหญ่บ้านทุกๆท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทุกท่านครับขอกราบเรียนเชิญเพราะว่าเราจะส่งไม้ต่อให้แก่หมู่บ้านที่ปีหน้าเราจะจัดเครือข่าย13หมู่บ้านนะครับ
Laug Xyooj lawm tsis aib,
เราจะไป
Laug Xyooj lawm tsis aib lawm.
ขอกราบเรียนเชิญครับ ขอบคุณมากเลยครับ ที่ท่านได้ ให้โอกาสนะครับ เสียสละเวลานะครับมา ให้กำลังใจนะครับคณะกรรมการเครือข่าย 13 หมู่บ้านนะครับซึ่งปีนี้นะครับก็พี่น้องบ้านปางอุ๋งนะครับนำทีมโดยท่านผู้ใหญ่มนตรีแล้วก็ท่านผู้ใหญ่ก่อนนะครับซึ่งเราสองหมู่บ้านนะครับที่เราเพิ่งจะแยกได้นะครับเพราะว่าหมู่บ้านหมู่ที่ 18 เราไม่มีสนามนะครับดังนั้น เราก็ไม่อยากให้เกิดความแตกแยกเราสองหมู่บ้านนะครับเราจัดปีใหม่ร่วมกันนะครับในปีนี้นะครับ ดังนั้นนะครับ โอกาสนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับให้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ท่านบุญลือนะครับได้ พบปะหรือว่าให้กำลังใจส่งท้ายปีเก่าอวยพรปีใหม่ให้แก่ เราเรียกนายอำเภอดีกว่าเนาะผมรู้สึกว่าไปอยู่แม่ฮ่องสอนนี่มันไม่ใช่ถิ่นของเรานะ ผมไม่คุ้นเลยนะ ผมอยากให้ท่านอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะผมบอกงี้ดีกว่าว่านะครับโอกาสนี้นะครับผมอยากให้ท่านนายอำเภอบุญลือนะครับนะได้มาร่วมอวยพรกับให้กับพี่น้องประชาชนทั้งหมดนะครับที่มาร่วมนะครับอาจจะ
Kawg li
นะครับ
li.
Txuj ceeg
มากนะ ขอบคุณพิธีกรมาก สวัสดีพ่อหลวง
Ob tug ob leeg ob
เครือข่าย
ม้ง
สายใต้ 13 หมู่บ้าน ทุกหมู่บ้านเลยเนาะ ไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวเอ่ยผิดเอ่ยถูกนะครับ เป็นว่าทั้ง 13 หมู่บ้านของสายใต้เราวันนี้ก็อยากจะบอกว่ายินดีจริงๆนะครับ ยินดีมาก สิ่งแรกที่อยากจะบอกก็คือว่ายินดีกับพี่น้องบ้านปางนะครับ ที่เราได้แยกหมู่บ้านเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งหมู่บ้าน ก็คือบ้านปางอุ๋งใหม่ แต่ได้พ่อหลวงเก่า ใช่ไหม แต่ปางอุ๋งเก่าได้พ่อหลวงใหม่ มันมา ก็ยินดีกับพ่อหลวงทั้งสองหมู่บ้านด้วยนะครับ ทั้งพ่อหลวงมนตรีแล้วก็พ่อหลวงนิกรนะครับ แล้วก็วันนี้ดีใจที่ได้เจอพ่อหลวงทุกหมู่บ้านเลยครับ ที่อยู่บนเวทีจากทั้งสี่อำเภอ ก็ปีใหม่ของพี่น้องม้งก็ขออวยพรนะครับ ขอให้ปีใหม่ปี 67 นี้เป็นปีที่การค้าการขายผลผลิตต่างๆ ได้ราคาดี ขอให้ร่ำรวย ขอให้เฮงเฮงเฮงกันทุกคนทุกหมู่บ้านเลยนะครับ ยินดีอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่าน
Cov laj yuav ko
แม่แจ่มเนาะ ท่านนายอำเภอบุญลือ ธรรมธนานุรักษ์ ที่วันนี้ยังอุตส่าห์มาทันเวลาอยู่เนาะ ท่านนายเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอนักๆ เนาะ สำหรับปี้น้องม้งเนี่ย ตึงบ่ลืมท่านนายอำเภออยู่แล้ว ท่านนายอำเภอทำงานหื้อกับปี้น้องม้งเฮานี่บ่เลอะบ่เต๋ออยู่แล้ว โดยเฉพาะอำเภอแม่แจ่มเนี่ย หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างนี่ก็ปี้น้องม้งเฮาก็ซาบซึ้งตี้ท่านนายอำเภอช่วยทำงานด้วย ถึงแม้ว่าภารกิจราชการท่านนายอำเภอเฮาจะไปอยู่แม่ฮ่องสอน จะไปเป๋นรองผู้ว่าแม่ฮ่องสอน แต่ว่าอำเภอแม่แจ่ม โดยเฉพาะตำบลแม่เสริงของเราเนี่ย ยังยินดีต้อนรับท่านนายอำเภอเนาะ ถึงแม้จะผ่านมาผ่านไป ก็ยังเป๋นปี้น้องกั๋นเนาะ ก็ขอยินดี ขอต้อนรับโดย ขอบคุณท่านนายอำเภอโดย ขอหมู่เฮาตบมือเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อท่านนายอำเภอเนาะ อันนี้เฮาต้องบอกเป๋นนายอำเภอ ถึงแม้ต๋อนนี้ท่านจะเป๋นรองผู้ว่าแล้ว แต่เฮาต้องท่านเป๋นท่านนายอำเภอเนาะ ได้เนาะ หนังสือได้ในจากสมบัติ กู้ Lub sij hawm kuj lug txug lub sij hawm kws zoo lawm. Yog li hov, muab lub sij hawm peb koom noj tsab peb caug hnub no kaw no na, kaw rau lub sij hawm nuav, hmo nuav peb tseem muaj กิจกรรม hab pig kis los peb tseem muaj noj tsab peb caug hab, dua tshaj muab peb lub koom haum Hmoob Vaj no na, peb lub koom haum Hmoob Vaj pig kis peb tseem muaj.
Peb nam peb txiv yug los peb xyaa nyuag leej,
yog li hov,
los ntshai tag nrho, los ntshai tag nrho ib paab viv ncaus, ib paab viv ncaus.
Lub sij hawm ua tsaug ntau.
Los tsis pom tsi.